ทีนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำในเรื่องของส่วนประกอบของหนังสือนิดนึงนะคะ อย่างหนังสือหนึ่งเล่มอะค่ะ อันนี้ก็เล่มไม่หนานะคะ อันนี้ประมาณ100กว่าหน้า110หน้านะคะ อันนี้110หน้าแล้วเล่มเล็กด้วย เนี่ยอาสาแบบลองอ่านหนังสือเล่มประมาณนี้ก่อนก็ได้เนี่ยค่ะ หน้าหนึ่งก็เนื้อหาจะประมาณนี้เองนะคะ ไม่ยาวมาก แล้วก็พวกภาพเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไม่ต้องอ่านนะคะ อันนี้มันแค่ประกอบหนังสือให้สวยงามแบบนี้ไม่ต้องมาอธิบายอะไรเลย อันนี้ก็อาจจะบอกได้ว่าอ๋อภาพวาดเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ที่โต๊ะเขียนหนังสืออะไรแบบนี้ นิดๆหน่อยๆอันไหนที่มันไม่ใช่สาระสำคัญของหนังสือก็ไม่ต้องอธิบายนะคะ นี้หนังสือหนึ่งเล่มมันจะประกอบไปด้วยปกหน้า อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพออาสาเข้าไปการใช้แอปเนี่ย การทำหนังสือเดซี่อ่ะมันจะต้องแยกเป็นหัวข้อ นะคะ แยกเป็นหัวข้อ อันนี้หนังสือ ปกหน้า ในส่วนของปกหน้าเนี่ยจะมีอะไร อย่างอันนี้มีภาพ เราจะบอกว่าเป็นภาพวาดคนนั่งสมาธิ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยคนที่กำลังเต้นระบำออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างไปนิดนิดหน่อยหน่อยๆ แล้วมีข้อความว่าอะไรก็ไล่จากบนลงล่าง แบบนี้นะคะ อันนี้ปกหน้าไปละ ส่วนถัดเปิดเข้ามาปุ๊บ อันนี้จะเป็นปกใน ปกในอันนี้ด้านสองอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นตายางที่เขาประทับไว้ของห้องสมุด ก็จะมีปกในหน้าที่หนึ่งก็จะมีชื่อหนังสือตรงนี้ นะคะ ชื่อหนังสือ หน้าที่สองเขาก็จะเป็นรายละเอียดหนังสือ อันนี้ยังอยู่ในส่วนของปกในนะคะ อยู่ในส่วนของปกใน หน้าที่สามเป็นภาพเล็กๆเป็นภาพเด็กผู้หญิงทำอะไรเนี่ย มองไม่เห็นก็จะบอกว่าเป็นภาพวาดเด็กผู้หญิง เฉยๆก็ได้นะคะ มองไม่เห็นว่าทำอะไร ภาพวาดเด็กผู้หญิง อันนี้เป็นหน้าที่สาม หน้าที่สี่ภาพวาดเด็กผู้หญิงกำลังนั่งที่โต๊ะเขียนหนังสือเนี่ย มีสี่หน้าหนังสือเล่มนี้นะคะ มีปกในอยู่สี่หน้า และถัดไปก็จะเป็นหัวข้อคำนำสำนักพิมพ์ แล้วก็เป็นสารบัญ เวลาอ่านสารบัญนะคะสำหรับหนังสือที่มีสารบัญนะคะ มีหน้าสารบัญ อ่านสารบัญเราก็จะอ่านหัวข้อสารบัญ1การเข้าใจความจำเป็นของการมีสมาธิเบื้องต้นหน้า8 2การฝึกสมาธิหน้า18แบบนี้เราจะอ่านนะคะ แต่ถ้าหนังสือเล่มไหนเช่นพวกวรรณกรรมเยาวนิยายอะไรพวกนี้จะไม่มีสารบัญก็ไม่ต้องมีหัวข้อสารบัญนะคะ เนี่ยก็จะเป็นบทที่1บทที่2ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยส่วนประกอบของหนังสือหัวข้อสุดท้ายคือปกหลัง ก็คือปกหลังอันนี้ก็จะมี เห็นไหมคะภาพวาดผู้ชายกำลังนั่งสมาธิด้านล่างมีข้อความอะไรก็บอกไปคร่าวๆไอ้ภาพนะคะอธิบายคร่าวๆแต่เนื้อหาต้องอ่านให้ครบนะคะอันนี้ส่วนประกอบของหนังสือหนึ่งเล่ม เมื่อกี้เล่มนี้บอกว่าปกในมี4หน้ามาดูเล่มนี้บ้างอันนี้คือปกหน้านะคะปกหน้า ถัดเข้ามาคือปกในก็จะเป็นข้อความว่ามีชีวิตไม่คิดร้ายนะคะ ต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดหนังสือ เล่มนี้มีปกในอยู่2หน้านะคะถัดมาจะเป็นหัวข้อรู้จักเรา เนี่ย แต่ละเล่มจำนวนปกในจะไม่เท่ากันนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับหนังสือที่อาสาเลือกและบางเล่มก็อาจจะไม่มีหัวข้อสารบัญก็ขึ้นอยู่กับหนังสือของอาสาเหมือนกันแต่ถึงไม่มีแม้ไม่มีหัวข้อสารบัญนะคะเช่นพวกนิยายต่างๆเนี่ยจะไม่มีหัวข้อสารบัญเราก็จะต้องพิมพ์หัวข้อตามนั้นอย่างเล่มนี้นะคะเป็นนิยาย ปกหน้านะคะถัดมาเป็นปกใน ปกในมี2หน้า นะคะ มี2หน้าจากนั้นจะเป็นคำนำสำนักพิมพ์พอคำนำสำนักพิมพ์เสร็จ ถ้าหน้าแบบนี้ถ้ามันหน้าแบบนี้ที่มันหรือว่าหน้าที่อาจจะไม่มีภาพอะไรเลยไม่มีตัวหนังสืออะไรด้วยนะคะถ้าสมมติในกรณีไม่มีภาพเราจะถือว่ามันเป็นหน้าว่างที่มีเลขหน้านะคะเสร็จแล้วเขาจะขึ้น1เลย เนี่ย1 1ทีนี้อาสาก็ดูว่าไอ้1เนี่ยมันจะเป็นบทหรือเป็นตอนนะคะลองไปดูบทสุดท้ายซิบทสุดท้ายเขาก็มีแล้วแต่อาสาเลือกได้เลยว่าจะเป็นบทที่1ตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3อันนี้เลือกได้นะคะเลือกได้ แล้วก็เป็นปกหลัง แบบนี้นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะไปเข้าในเรื่องของแอปเรื่องของการอ่านหรือว่าเรื่องของหนังสือมีอาสามีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ เชิญค่ะ
คือว่ามันมีเป็นแผนภูมิวงกลมอะค่ะ แนวคิดมอนเตสซอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องอ่าน
อ๋อ คือมีเรื่องหนังสือไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือหน้าอื่นก็ไม่ได้มีภาพอะไรนะคะมีแค่หน้าเดียวที่มันเป็นแผนภูมิวงกลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งภาพ
ถ้ามันไม่ได้มีรายละเอียดเยอะเกินไปนะคะ ถ้ามันไม่ได้มีรายละเอียดของวงกลมมากนะคะเราก็ บอกแค่ว่ารูปภาพเป็นแผนภูมิวงกลมแบ่งเป็นกี่ส่วน และแต่ละส่วนคืออะไรบ้าง เท่านั้นเองนะคะไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะงง
โอเคค่ะ
อันนี้แบ่งเป็นชิ้นเค้กหรือว่าแบ่งเป็นแบบไหนอะคะ
มันจะมีเป็นวงกลม ใช่ไหมคะตรงกลาง
ซ้อนกัน
แล้วก็มีวงที่สองแล้วก็วงที่สามประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ถ้าสมมติลักษณะนี้นะคะ อย่างอันเนี้ยเราก็จะบอกว่า อันนี้เขาจะเป็นแผนภาพสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยี เราบอกว่าเป็นแผนภาพวงกลมซ้อนกัน หนึ่ง สอง สาม สามวง วงในสุดมีข้อความองค์กร ถัดออกมาด้านนอกวงที่สอง เทคโนโลยี และวงที่สามนอกสุด สภาพแวดล้อมแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นในลักษณะนี้
อ๋อ
แต่ถ้าแบบเป็นวงกลมที่แบ่งเป็นส่วนแบบเป็นเค้กเงี้ย เราก็อธิบายได้ว่ามีวงแผนภาพแผนภูมิวงกลมแบ่งส่วน ลักษณะเป็นชิ้นเค้กอย่างนี้ก็ได้ คือเขาก็จะได้นึกภาพออก อ๋อวงกลมแล้วก็แบ่งเค้ก แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บอกอธิบายไปคร่าวๆ แล้วก็หรือถ้าอันไหนที่ไม่มั่นใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะมีอีกคำถามหนึ่งอะค่ะต่อหน้าคำนำสำนักพิมพ์อะค่ะมันมีอีกหน้าเขียนว่าบทนำแล้วก็สามารถอ่านคำว่าบทนำแล้วก็ต่อไปอีกสองหน้าได้เลยก่อนสารบัญถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เพิ่มหัวข้อเลยค่ะ คือหัวข้อนะทำตามหัวข้อในหนังสือเลย จะมีคำนิยม
อ๋อ
คำนำสำนักพิมพ์ คำนำผู้เขียนก็ทำเป็นหัวข้อหัวข้อไปเลย
ค่ะ
สมมุติหนังสือมีสมมุติมี10บท แล้วมีบทนำมีบทนำอีกเป็นอีกหนึ่งเป็น11เนาะข้างหน้ามีคำนำสำนักพิมพ์คำนำผู้เขียนอีก2เป็น12แล้วก็สารบัญ13ปกใน14ปกหน้า15ปกหลังเป็น16อันนี้ก็จะมี16หัวข้อจะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ คือหัวข้อเราจะแบ่งตามในหนังสือเลย
แล้วเหมือนเมื่อกี้มีเหมือนพูดประมาณว่ามี reference รายการอ้างอิงอะค่ะคือในหนังสือในเล่มมันมี reference รายการอ้างอิงเป็นพวกแบบ หนังสือ paper อะไรอย่างเงี้ยข้างหลังสรุปไว้ประมาณ30-40เล่มตรงนี้เราไม่ต้องอ่านใช่ไหมคะ
อ่านค่ะ อันนี้เป็นบรรณาคล้ายๆบรรณานุกรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาอ่านค่ะ คือต้องอ่านทั้งหมดก็จะมีหัวข้อเพิ่มก็คือเป็นบรรณานุกรม
มันก็จะเป็นเหมือนแบบรายการอ้างอิงอย่างเงี้ยค่ะในหัวข้อ The Emotional Cost of Parents อะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
ใช่ค่ะก็อ่านทั้งหมดเลยก็ถ้าเป็นในลักษณะนั้นไม่ต้องมานั่งสะกดก็อ่านตามนั้นได้เลยค่ะ
แล้ว
ไม่ต้องสะกด
เพราะว่าเหมือน
แต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าแบบเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์แล้วก็อย่างเช่นบางทีชื่อเว็บไซต์ มันยาวแล้วก็หมายถึงว่าเช่นบางทีเขา มีเป็นเขาเรียกยังไงอ่ะ จากเว็บไซต์สมมุติว่าtab.or.th/ans/an/b อันนั้นไม่ต้องอ่านเราอ่านแค่ tab.or.th พอ
อืมค่ะ แล้ว
ก็ถ้าถึงตอนที่อ่านแล้วไม่มั่นใจก็สอบถ่ายภาพแล้วก็สอบถามเพิ่มได้ค่ะ
ได้ค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมเรื่องการอ่านอีกไหมคะ โอเค ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะไปต่อใน ส่วนของแอปพลิเคชันนะคะ พอดีเข้าอีกเครื่องหนึ่งนะคะ เพื่อเดี๋ยวจะได้แชร์หน้าจอ อันนี้เดี๋ยวให้ดูใน ส่วนของหน้าจอคร่าวๆก่อนนะคะ อย่างหน้าแถบพอเราเข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นด้านซ้ายจะเป็นiOS นะคะ ด้านขวาจะเป็น Android ลักษณะหน้าตามันก็จะคล้ายกันนะคะ เราเข้ามาเราสามารถเข้าผ่าน Facebook ได้เลยนะคะ หรืออาสาจะลงทะเบียนใหม่ก็ได้ แต่จริงๆ ถ้าเข้าผ่าน Facebook มันก็จะง่าย ด้านล่างนะคะ ไม่แน่ใจว่าอาสาได้โหลดแอปกันทุกท่านแล้วหรือยังคะ
กำลังลองโหลดตามอยู่ค่ะ
อ๋อ ก็พอเข้ามาแล้วนะคะ มันจะ มีชื่อหนังสืออะไรให้ดูนะคะ แต่ว่า เราจะเข้าดูได้แค่ฟังได้หนังสือตัวอย่างนะคะ เล่มอื่นๆที่มีอาสาท่านอื่นอ่าน เราจะไม่สามารถเข้าฟังได้เลย นะคะ ถ้าไปเลือกที่ อันนี้จะเป็นเรื่องของการสร้างหนังสือนะคะ เรื่องของการสร้างหนังสือ อันนี้จะเป็นดูให้ดูคร่าวๆก่อน เดี๋ยวคู่มือ เดี๋ยวหนิงจะส่งคู่มือ ตัวอย่างให้ดูอีก ให้ดูเพิ่มเติมนะคะ เป็นไฟล์ เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีนึง เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวแชร์หน้าจอ งั้นเดี๋ยวให้ดูอันนี้ไปอีกคร่าวๆก่อนนะคะ พอถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาตรงหน้าจอที่เป็น กดเข้ามาแล้วนะคะ เข้าล็อกอินเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีชื่อหนังสือขึ้นมา ซึ่งอันนี้จะเป็นหนังสือตัวอย่างอยู่เล่มแรกนะคะ แล้วก็เล่มอื่นๆเป็นอาสาท่านอื่นอ่าน ทีนี้ดูที่ ด้านล่างสุดนะคะ ด้านล่างสุด หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งที่เห็นเนี่ยจะเป็นโปรไฟล์ของเราเองนะคะ
ขอบคุณนะคะเหมือนยังไม่เห็นอะไร
อ๋อไม่ได้แชร์หน้าจอใช่ไหม
อืม
ขออภัยค่ะสักครู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เห็นแล้วนะคะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวย้อนไปนิดนึงก่อน อันนี้ที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ เราสามารถที่จะลงทะเบียนได้เพิ่มใหม่ หรือว่าใครใช้ Facebook อยู่แล้วก็ sign in with Facebook ได้เลยนะคะ พอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอหนังสือ เป็นเล่มๆ พวกนี้นะคะ แล้วด้านล่างค่ะ เราจะมาดูด้านล่างก่อน เลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นโปรไฟล์ อันนี้จะเป็นโปรไฟล์ของเรา นะคะ หมายเลข2คือการสร้างบทความ คือถ้าสมมุติว่าเครื่องของอาสาแบบตั้งไว้เป็นภาษาไทย มันก็จะขึ้นเป็นบทความเป็นหนังสือแบบนี้นะคะ 2เนี่ย article เป็นบทความ 3 หนังสือ ถ้าเราจะเลือกสร้างบทความแล้วก็เลือก article แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเนี่ย create เงี้ยนะคะ ถ้าเป็นหนังสือมันก็จะขึ้นเป็น create new book อยู่ที่ว่าเราเลือกอันไหน ทีนี้เราจะลองเข้ามาดู ถ้าสมมติเรา create new book ก็เลือกที่ book เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายบวก พอเข้ามาเนี่ยค่ะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านซ้ายเป็น iOS นะคะ ด้านขวาเป็น Android ไอ้ตรงที่เขียนว่าสแกน ISBN นะคะ คือมันมีหนังสือบางกลุ่มนะคะ ที่ถ้าเราไปเอามือถือเนี่ยค่ะ ไปสแกน ISBN ด้านหลังหนังสือเนี่ย มันจะขึ้นหัวข้อมาให้หมดเลย ถ้าเป็นหนังสือที่เราเคยลงไว้อะนะคะ แต่ถ้าเป็นหนังสือที่เราลองสแกนแล้วมันไม่ขึ้น ก็พิมพ์ชื่อหนังสือเข้าไป ใส่เลข ISBN ใส่ต่างๆ พวกรายละเอียดที่เขาต้องการนะคะชื่อหนังสือไปเลือกหมวดหนังสือ แล้วอยากจะขอให้อาสาเนี่ยตั้งค่าของหนังสือเนี่ยเป็น private เป็น private นะคะ อย่าง iOS เนี่ยให้กดตรง private ส่วนของ ด้านขวานะคะที่เป็น Android เนี่ย ด้านขวาที่เป็น Android เนี่ยให้ปิด Public ไป เพราะว่าการที่เราเลือกเป็น Public ไว้เนี่ยนะคะ มันจะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาอ่านต่อของเราได้ ซึ่งจริงๆอ่ะด้วยความที่เรื่องของคุณภาพเนาะเราก็อยากจะให้หนังสือหนึ่งเล่มมันเป็นเสียงเดียว ดังนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านล็อกเป็น private ไว้เลยนะคะ เพื่อที่คนอื่นจะไม่สามารถเข้ามาอ่านต่อหนังสือเราได้ เราจะได้อ่านของเราคนเดียว แล้วก็ใส่จำนวน บท คำว่าจำนวนบทในที่นี้หมายความว่า ทั้งหมดเลยที่เมื่อกี้บอกว่ามีกี่หัวข้อค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าบทที่1ถึง10แล้วมี10บทนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าตั้งแต่ปกหน้ายันปกหลังมีกี่หัวข้อใส่ไปให้หมดเลยนะคะจำนวนหน้าแล้วก็รายละเอียดหนังสือชื่อผู้แต่งอะไรก็ request อะไรมาแล้วก็พิมพ์ใส่เข้าไปนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติเราเลือกเข้ามาที่โปรไฟล์ด้านล่างโปรไฟล์เนี่ยมันก็จะเข้ามาแบบนี้ มีชื่อเรา ถ้าเราใช้ผ่าน Facebook มันก็จะเป็นชื่อจาก Facebook เรานะคะ แล้วก็มีประวัติ ของเรา อย่างอันเนี้ยก็จะมีหนังสือที่ บันทึกไว้1เล่ม ก็น่ายังไม่จบนะคะ หรือ article เนี่ยบทความมี4บทความ นะคะ ระยะเวลาเท่าไหร่มันจะมีบอกไว้ ทีนี้ค่ะในหัวข้อโปรไฟล์เนี่ยในหน้าโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีตัวอย่าง ตัวอย่าง example record book ก็คือตัวอย่างการอ่านหนังสือตัวอย่างการอ่านบทความ ทีนี้ในตัวอย่างเนี้ยค่ะ มันเป็นรุ่นดั้งเดิมตั้งแต่แรก ๆ เลย การอ่านของเขามันจะไม่มี pattern แรก pattern แรกก็คือไอ้ที่เมื่อกี้ให้ดูอะค่ะว่ามีชื่อบทความชื่อผู้แต่งชื่อผู้อ่าน ชื่อหนังสืออะไรพวกนั้นนะคะ อันเนี้ยในตัวอย่างมันจะยังไม่มี แต่ว่าตอนที่อาสาบันทึกเสียงจริงอะจะต้องอ่านพวก หัวข้อแรกนี้ก่อนนะคะ ก็คือเป็นชื่อหนังสือชื่อผู้แต่งอะไรพวกนี้ แล้วก็ชื่อผู้อ่านในกิจกรรมอะไรด้วยนะคะ อันนี้ที่อาสาเห็นเนี่ยเป็นหนึ่งหนังสือที่ตัวเองอ่าน คำว่า 30% หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราอะทำหัวข้อไปเท่าไหร่ สมมุติเราทำหัวข้อไป 10 หัวข้อ อ่าน 30% ก็คืออาจจะอ่านไป ก็คืออ่านไปแค่ 3 บท ไม่เต็ม 100% แต่หลายๆเล่มอะ 100% พอคนตาบอดเข้าไปฟังฟังฟังไม่จบเลย แต่ 100% ได้ยังไง 100% เพราะว่า มี 10 บท แต่สร้างไว้ 2 บท แล้วก็อ่านครบ 2 บทแล้วมันก็ขึ้น 100% นะคะดังนั้นน่ะอาสาต้องสร้างหัวข้อให้หมดก่อนให้ครบ แล้วก็อ่านมันก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ขึ้นมานะคะ อันนี้เข้าหน้าบันทึกเสียง เห็นไหมคะ หัวข้อมีชื่อหนังสือ หัวข้อแรก อันนี้เราก็จะอ่านรายละเอียดแหละที่เราว่าชื่อหนังสือใครเป็นผู้แต่งอะไรอย่างเงี้ยกี่หน้า อันนั้นตามนี้นะคะ อยู่ในหัวข้อแรก ถ้ายังไม่ได้บันทึกเสียงมันจะขึ้นว่า unread แต่ถ้าอันไหนบันทึกเสียงไปแล้วเห็นไหมคะ มันจะขึ้นว่าread ไปแล้วเนี่ยสีเขียวๆนะคะ แล้วถึงแม้ว่าเราจะบันทึกเสียงเราก็สามารถแก้ไขได้ ก็สามารถแก้ไขได้จะเห็นว่ามันจะมี ตัวแถบที่กดฟังกดเล่นนะคะ กับตัวที่มันมีดินสอเหมือน edit ได้อะก็ให้เลือกกดตามนั้นเลย การบันทึกเสียงด้านซ้ายจะเป็นของ iOS นะคะ ตัวที่จะบันทึกได้มันก็จะเป็นขึ้นมารูปไมค์ พอกดบันทึกไปแล้วมันก็จะขึ้นเป็นไมค์กระพริบแดงขาว แบบนี้ ถ้าจะกดหยุดก็กดปุ่มเดิมเหมือนกัน ส่วนของ Android จะเป็นไมโครโฟนสีแดง นะคะ พอกดบันทึกมันจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมสีเขียวขึ้นมา พอจะหยุดก็กดปุ่มสี่เหลี่ยมสีเขียวที่เดิม แบบนี้นะคะ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูของสองทั้ง iOS แล้วก็ Android นี่ดูเส้น สเกลเสียงที่เมื่อกี้บอกไปว่าสเกลเสียงเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ไม่สามารถขยายได้ มันจะต่างกับในคอมพิวเตอร์เนาะ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยจอใหญ่ขยายได้อีก เพราะฉะนั้น edit จะง่าย พอเราบันทึกเสียงเรากดหยุดปุ๊บ มันจะขึ้นสเกลมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วตัวเวลาด้านบนน่ะ อันนี้เท่ากับว่าบันทึกไปแล้ว1นาที31วินาที ถ้าเราจะกดบันทึกอีกเห็นไหมคะ หน้าตามันด้านซ้ายก็จะเป็นไมค์สีเขียว อันนี้จะเป็นของiOS ไมค์สีแดงจะเป็นของ Android เนี่ยสเกลเสียงก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาที่สมมติวันนี้เราบันทึกเสร็จแล้ว หรือว่ากลัวจะมีปัญหาเครื่องค้างเครื่องอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วมันมีให้กดบันทึกได้นะคะ ก็คือหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งที่เป็นรูปแผ่น CD แผ่น floppy disk นะคะ คือกดบันทึก กดเซฟอันนี้จะถูกเซฟไว้ในเครื่อง ทีนี้การเซฟไว้ในเครื่องก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือว่าบางทีอาสาหาไฟล์ไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหน
อืม
หรือบางที Memory เต็ม
อืม
Memory เต็มก็ไม่เข้าอีก ดังนั้นเราก็เลยแนะนำอาสาว่า ถ้าอาสาจะพอจะหยุดหรือจะเซฟให้กดที่ finish send หรือภาษาไทยก็คือเสร็จแล้วส่งนะคะ
อืม
กดไปเลย ทีนี้มันก็จะอัพขึ้นระบบจะอยู่ในระบบคนตาบอดฟังได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราป้องกันในเรื่องของบางทีหาไฟล์ไม่เจอ Memory เครื่องเต็ม finish และ send ไปเลยให้มันเข้าไปอยู่ในระบบนะคะ แล้วเวลาที่เราจะสมมุติครั้งต่อไปเข้ามา เราก็มาเข้าที่โปรไฟล์เรานะคะ เข้ามาที่โปรไฟล์เราแล้วก็เลือกหนังสือ แล้วก็กดเข้ามา ก็มา edit มาบันทึกเสียงต่อได้แบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าการบันทึกรู้แล้วกดปุ่มไมค์กดหยุดที่เดิมได้เป็นสเกลเสียงขึ้นมา
อืม
พอทวนฟังแล้วก็กด play กด play ฟัง แล้วจะ edit ทำยังไง ดูแถบข้างล่างนะคะ จะมีเมนู edit อยู่ด้านล่าง เนี่ยค่ะ ด้านซ้ายด้านขวาดูนะคะ อันนี้มันขึ้นเป็น normal ภาษาไทยก็ปกติเนาะ ขึ้นเป็น normal ปกติ หมายความว่ากดบันทึกเสียง กดหยุด กดฟังได้ปกติ พอบันทึกต่อ พอบันทึกกดบันทึกอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะไปบันทึกต่อคำสุดท้ายของเรา กดบันทึกอีกมันก็จะไปต่อคำสุดท้ายของเราไปเรื่อยๆ อันนี้คือแบบปกติ ทีนี้แบบอื่นแล้วทำยังไง เราก็ลองคลิกเข้าไปที่ normal เนี่ยแหละค่ะ เราไปเจอ insert ไปเจอ overwrite อัดทับ insert ก็แทรก overwrite อัดทับ cut audio ก็คือตัด เนี่ยเราจะเจออีก 3 โหมดเข้ามา ถ้าเราจะ insert เราก็ไปเลือกเนื้อหานะคะ ไปเลือกเพื่อที่จะเอาไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะคะ ไปเลือก insert เพื่อที่เราจะไปอัดแทรกนะคะ ไปเลือก overwrite คือการอัดทับ ไปเลือก cut ก็คือต้องการจะลบส่วนไหน เช่น กรณีแบบอ่านอ่านอยู่น้องหมามาเห่าอยู่ใกล้ๆ เราจะลบประโยคสุดท้ายนั้น เราก็ไป cut เลือกแล้วก็ cut นะคะ เดี๋ยวเราจะแชร์หน้าจอให้ดู